บริเวณด้านขวา อยู่ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง ขนาดลำกล้องไทยจำนวนสี่ระยะ หนึ่งพันห้าร้อยเมตร
Uh, in this um, area we have many, many staff uh, for all. While conduct operations. Finally, I wish all participants of this contest happiness.
ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีของกองทัพภาคที่สองที่ภูลำไยครับที่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้จะมีการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบห้า ครับข้างหลังของผมนี่เป็นทหารสหรัฐนะครับซึ่งจัดกำลังเข้ามาเพื่อที่จะทำการฝึกใช้กระสุนจริงวันนี้ที่น่าสนใจครับเมื่อวานมาดูการซ้อมแล้วคือการใช้โดรน T-Storm ยู เอ วี ติดระเบิดจำนวนถึง ยี่สิบ ลำนะครับแล้วก็จะมีการใช้กระสุนจริงด้านล่างทั้งทหารสหรัฐทหารไทยและอีกหลายชาติที่จะเข้าร่วมและจะมีพิธีปิดการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบห้า ที่นี่ครับ
การฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในวันนี้นะครับเป็นที่น่าเสียดายที่ตั้งแต่เช้าฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุดเลย ทำให้การใช้ยุทโธปกรณ์ทางอากาศหลายอย่างจำเป็นต้องงดด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยแต่โชคดีครับที่ทีมงานของเราได้เข้าพื้นที่มาตั้งแต่เมื่อวานซึ่งเป็นการฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบทำให้เราเก็บภาพต่างๆได้และวันนี้เราจะประมวลเหตุการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบครบถ้วนกันเลยทีเดียวครับ สำหรับสถานการณ์ฝึกในวันนี้นะครับ กำลังของกองทัพไทยและสหรัฐอเมริกาจะสนธิกำลังกันเข้ายึดที่หมายของข้าศึก โดยก่อนการเข้ายึดที่หมายนั้นจะเป็นการโดดร่มแทรกซึมเบื้องสูงหรือฮาโลของหน่วยรบพิเศษจากเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศไทย กำลังพลที่โดดร่มลงมาแทรกซึมเบื้องสูงนั้นประกอบด้วยหน่วยรบพิเศษจากกองทัพไทย ทั้งจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจำนวน ยี่สิบเอ็ด นาย กำลังพลจากสิงคโปร์ สอง นาย ญี่ปุ่น สาม นาย และมาเลเซียอีก สาม นาย หลังจากการปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษแล้วนะครับพลแม่นปืนหรือสไนเปอร์ของกองทัพบกไทยก็จะทำการยิงทำลายที่หมาย
หน้าของท่านจะเป็นการปฏิบัติของเครื่องบิน
ด้วยปืนแบบ Barrett เอ็ม แปดสิบสอง
ทำการทำลายเป้าหมายสำคัญด้วยอาวุธ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง บริเวณด้านขวา อยู่ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง ขนาดลำกล้อง ห้าศูนย์ ระยะยิงหนึ่งพันห้าร้อยเมตร ระยะยิงไกลสุด สองร้อยเมตร กล้องกำลังขยายสูงสุด สิบ เท่า
เมื่อพลแม่นปืนหรือสไนเปอร์ของกองทัพบกยิงทำลายที่หมายแล้ว ก็จะเป็นการปฏิบัติของโดรนแบบ T-Storm ยู เอ วี จากกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่จะบินเข้าสังเกตการที่หมายของข้าศึก เป็นที่น่าสังเกตว่า โดรน T-Storm ยู เอ วี นี้ติดระเบิดบริเวณใต้ท้องด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการปฏิบัติการทางอากาศของเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก จากกองทัพอากาศไทยและสหรัฐอเมริกา
Bomb with five hundred
ที่ร่วมกันทิ้งระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ลงสู่ที่หมาย
sixteen capabilities max eight hundred knots or one thousand four hundred forty kilometers per hour at sea level.
จากนั้นเฮลิคอปเตอร์แบบอาปาเช่ของกองทัพสหรัฐอเมริกาจำนวนสองลำ ก็จะเข้าโจมตีที่หมายอีกครั้ง ด้วยจรวดขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้วและปืนใหญ่อากาศขนาด สามสิบ มิลลิเมตร หลังจากการปฏิบัติของเฮลิคอปเตอร์แบบอาปาเช่ของสหรัฐแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของหน่วยปืนใหญ่จากกองทัพไทยจำนวน สี่ กระบอกนะครับ กำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกครั้งนี้จัดจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ หก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ทำการยิงทำลายที่หมาย โดยใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร พร้อมด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และ หกสิบ มิลลิเมตร ภายหลังจากการปฏิบัติของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ หก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก แล้วนะครับ ก็จะเป็นการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ โดยเป็นการลำเลียงกำลังพลเข้าโจมตีที่หมาย ด้วยเฮลิคอปเตอร์แบบ Black Hawk ของกองทัพไทยจำนวน สอง ลำ
Air assault insertion. A Thai infantry company flies F fifteen air assault execute an interlocking tactic against the enemy, utilizing U two F sixty Black Hawk helicopters will be dropping in the drop zone near the open. Black Hawk capabilities: crew capacity ten to fifteen soldiers, max speed two thousand five kilometers per hour.
And from the radius five, uh, five to one kilometers.
ในลำดับต่อไปก็จะเป็นการปฏิบัติของกำลังพลจากกองทัพไทย โดยจัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่หก ซึ่งเปิดฉากเข้าโจมตีที่หมายอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับกำลังพลจากสหรัฐอเมริกา ที่จัดจากกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสอง ฟอร์ตคาร์สัน มลรัฐโคโลราโด ที่ใช้ยานเกราะแบบสไตรเกอร์เข้าโจมตีที่หมาย พร้อมกับใช้อาวุธปล่อยนำวิถีแบบเจฟลินอันลือชื่อเพื่อทำลายที่หมาย ในการฝึกครั้งนี้มีการกำหนดสถานการณ์ให้กำลังพลที่เข้าปฏิบัติภารกิจได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ จึงจำเป็นต้องมีการส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ หรือการลำเลียงคนเจ็บด้วยเฮลิคอปเตอร์แบบ ยู เอส เจ็ดสิบสอง ลาโกตาของกองทัพบกไทย
ความเร็วเดินทาง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง Request to the conducting of medical evacuation on battlefield. The execution currently taking place is a casualty evacuation or casevac mission occurring within the combat zone during the assault on objective area. Due to casualties sustained in battle, a request for urgent medical evacuation has been made to ensure that wounded personnel receive timely treatment. The pilot must evaluate the severity of injury to prioritize critical cases for transport. The aircraft conducting this mission is a U S seventy-two Lakota helicopter from the Royal Thai Army. For Lakota capability due to casualties sustained in battle, E two engines for urgent medical evacuation has six passengers transferred that wounded personnel receive timely treatment. The pilot must evaluate the severity of injury to prioritize
ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับทหารอเมริกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามาร่วมฝึก Cobra Gold สัญลักษณ์ข้างหลังเนี่ยนะครับ เป็นสัญลักษณ์เป็นธงของกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสอง ซึ่งกรมเนี้ยขึ้นอยู่กับกองพลทหารราบที่สี่ แต่เฉพาะการฝึก Cobra Gold ครั้งนี้ กองพันนี้นะครับไปขึ้นการบังคับบัญชาอยู่กับกองพลทหารราบที่ เจ็ด ที่เข้าร่วมการฝึก Cobra Gold กับเราในครั้งนี้ หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครจำได้ก็คือกองพันที่เข้าร่วมในการฝึกดำรงชีพในป่าที่ทานยาดองซอยจุของเรา แล้วก็เข้ามาฝึกมาสอนทหารไทยนะครับฉะนั้นกองพันนี้ฉายาเขาครับ Red Warrior ครับก็คือเป็นนักรบสีแดงครับผม
ซึ่งทั้งหมดก็คือการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้
อันนี้อันนี้ปอพันอะไรครับ
ปหกพันหกครับ
ปหกพันหกครับ ใช้ทาโวหมดเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนั้นก็เป็นรอหกพันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
Particularly the sixth Infantry Division, in organizing and participating in Cobra Gold twenty twenty-five alongside our U S counterpart, fully participating nations, having observed today's conflicts conducted by participants from the U S, Thailand, and Allied forces. Finally, I wish all participants of this project happiness, prosperity, and success in all your endeavors. May all you have a safe journey home. Now, I declare the Cobra Gold twenty twenty-five officially closed. Thank you.
Action. One action. โอเค